ใส่หอมแล้วใส่หอมแล้ว ใส่หอมแล้ว หัวหอม คนครนครน
อ๋อ
ลาบหมูเหนือ ใครสนใจออเดอร์ได้นะจ๊ะพิกัดแถวนี้เหมือนเดิม ไม่บอกเบอร์ ไม่บอกที่ สืบเอาเอง
ค่ะ ค่ะตาใส่เองค่ะ
งวดนี้มันเผ็ดจ้าบดีไง
อืมเราต้องแผ่แบบนี้ไง
อืม อร่อยอร่อย
จ๋า
เดี๋ยวลูก แม่ลาบหมูเหนืออยู่ จะแปรงฟัน แกะออกเอาลูก
ยังไม่ต้องแกะหรอกเพราะป๊าแกะเมื่อวานอันนึงแล้วซื้อมาเมื่อวาน
เหรอ โอ้อันเดียวก็พอทีละอัน ทีละอันลูก
นี่แม่กำลังทำอยู่รอแป๊บนึง
น่าทานมากเลย น่าทานมากเลย ลาบเหนือ ลาบหมูเหนือ
ไปประมาณมันก็เมื่อยเหมือนกันนะ
อืม
นี่ก็โอเคแล้ว
อร่อย อืม สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าแล้ว สวยเวอร์เลอเวอร์เลอลังละ ลาบหมู อย่างอร่อยเลยจ้า ไม่แซ่บวันนี้ไม่รู้จะแซ่บวันไหนล่ะจ้า
เสร็จแล้วลูกเลย
อืม
เดี๋ยวหนูใต้บนนี่แหละเดี๋ยวมันจะอันนี้ไง มันก็ไฟมันอู้อู้อยู่โอ้ย ว้า แสบเล็กร้าย